นะครับบรรยากาศ ออกข้างนอกก็ยังใช้ชีวิตลำบากเลย ลองน้ำที่ยิงเยี่ยมโค หนักเลย อัน น้ำลงอีกนึง แต่คืนนี้ถ้าว่าไม่มีตกเพิ่มไม่มีน้ำปลาน้ำเข้าลงมาก็น้ำไม่ซื้อ อีจมบ่อเลย แต่ถ้าว่าน้ำปลาน้ำเข้าลงน้ำไม่ค่อยไม่ว่างแล้วเลยช่วง ลงประมาณนักคืบนึงได้ หนักเลยใช่ โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วม